โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play ต่อกันเลยดีกว่านะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะทำรีวิวการ์ดเกม Summoner Master ชุด OG แบบรัวๆกันไปเลยนะฮะผมนะเนื่องจากว่าตัวการ์ดที่ออกมาเสริมในชุดใหม่นี้นะฮะต้องบอกเลยว่า มันทำให้หลายๆ deck นะครับน่าเล่นขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มาถึงคิวของ deck Archer ลมเนาะก็เป็นที่เรียกร้องกันมาครับผมบอกขอให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับผมหลังจากที่ตัวใหม่มาเติมแล้วตัวเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่รอช้าฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าคลิป เกี่ยวกับ Archer ลมเนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็จะรวบรัดนะครับผมให้ ใช้เวลาในคลิปไม่นานนะครับผมไปฮะสำหรับใบแรกก็จะเป็นใบใหม่เลยนะฮะ Great Man Forest Archer Girl นะครับผมเป็น Knight ธาตุลมเลเวล2 MP ค่าได้2ค่าโจมตี2 Attack 11 Defensive Speed 5 ครับผมมี Shade of ชุด Awakening ด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นชุด Song of Soprano ก็ตามนะครับผม Ability ครับผม normal attack 2 damage นะครับผมก็คือโจมตีปกติเนี่ยมันจะตีทีเดียวใช่ไหมเจ้าเนี่ยมันจะตี 2 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับผมAbility ตอนเข้ามานะครับผมมันจะให้เราเลือก 1 อย่าง เลือกอันที่ 1 ครับบอกว่า seal ฝ่ายตรงข้าม1ใบเปลี่ยนลายจากนั้นนะครับ seal นั้นไม่สามารถเปลี่ยนลายได้เป็นระยะเวลา1 turn และถ้าเราเลือกอันที่ 2 ครับบอกว่าแสดง Archer นะครับผม1ใบในมือเราจากนั้นแสดง Name Archer นะฮะธาตุลมเลเวล2ชุด Awakening หรือชุด Triumphant ใช่ไหมใช่แหละนะครับผม1ใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อ sub นะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวใหม่เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการหาพวกเร็วอยู่เหมือนเดิมครับตามสไตล์ธาตุลมแล้วก็ตามสไตล์ของ Archer ด้วยเช่นกันนะครับผม หลังจากนั้นมี skill ครับบอกว่านำ Name Archer นะครับผมธาตุลม1ใบในมือของเราเนี่ยกลับเข้ากองนะครับผมทิ้ง Mystic ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่กำลังใช้ skill จากมือนะครับผมหรือ remove Mystic Name Pegasus 1ใบในสนามจ่าย 2 MP แบบ interfere ได้ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวใหม่นี้ครบเครื่องนะครับผมในเรื่องของการ search พวกคือปัญหาของผมที่เจอก็คือ deck Archer ลมครับมันเป็น deck ที่เติม seal ขึ้นมือเร็วมากนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เปลี่ยนยุทโธปกรณ์จาก seal ครับผมแทนที่จะเข้าสนามก็เอากลับกองแล้วก็ใช้เป็น skill ในเรื่องของการยิงขัดเกมแก้เกมกันไปนะครับผมโอเคฮะตามนั้นครับผม หลังจากนั้นก็จะเป็น seal ที่เคยทำออกไปแล้วนะครับผมก็จะเป็น Kyler นะครับผม The Awakening Archer นะครับผมจากจุดนี้น้องเป็นตัวหาของนะครับผมซึ่งน้องสามารถเข้ามาเนี่ยแสดง Mystic พิราบเพลิงนะครับผมเป็น X Hot Bolt The Relic เนี่ยครับผม หนึ่งใบจากกองหรือจากชายเราขึ้นมือก็ได้ครับที่ชื่อนี้ทำงาน 4 ครั้งต่อเกมจากจุดนี้ก็จะไปหยิบอาวุธได้นะครับผมability ของเขาก็คือขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้ seal ทุกใบฝ่ายตรงข้ามครับ Attack -2 Defense -2 อันนั้น turn นะฮะจากนั้นไล่ฟรี Name Archer ครับผมธาตุลมนะฮะชุดAwakening นะครับผมที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้1ใบในกองเรานะฮะยกเลิกโดย seal ไม่ได้ด้วยนะครับจากจุดนี้คือต่อสู้ปุ๊บก็จะได้ลากตัวของ Awake ออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ability ห้อยท้ายครับบอกว่ามีName Bolt นะครับผมในสนามหรือในชายเราการ์ดใบนี้เนี่ย Attack +4นะครับผมและโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับผมสูญเสียไม่ได้ด้วยนะฮะซึ่งในเรื่องของการรวมร่างเนี่ยรวมร่าง Name Archer ใบเดียวเท่านั้นเนี่ยสามารถโจมตี 2 ครั้งกันได้เลยทีเดียวนะครับผมและความสามารถในเรื่องของการโจมตีหรือต่อสู้เนี่ยครับผม มันบวกพลังนะครับผมแล้วก็ไล่เพื่อนเนี่ยมันจะแตกครั้งเดียวนะครับผมก็คือ 1 ครั้งต่อ sub turn เท่านั้นต่อให้มันโจมตี 2 ครั้งก็ตามนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวย้อนยุคเลยครับผมไปสู่ชุดExodus 3นะครับผมนี่เลย Kyler the Blind นะครับผมก็เป็น seal ที่เอามาตั้งโต๊ะได้ครับเพราะว่าเป็น seal ที่มี base พลังค่อนข้างสูงคือยืน 12 เลย มาพร้อมกับ ability ที่เข้ามาบอกว่าสามารถไล่ฟรี Named Archer ธาตุลม1ใบในมือเรานะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อ sub หลังจากนั้นก็จะเป็น ability ถัดมาครับในเรื่องของการกดค่าพลังฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือเมื่อ Named Archer ธาตุลมฝ่ายเราต่อสู้ seal ที่ต่อสู้ด้วย Attack -1และ Defense -3เป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมรวมไปถึงในเรื่องของการ buff ค่าพลังครับผมก็จะเป็น ability ถัดมา Named Archer นะครับผมชุดExodus 3 อื่นฝ่ายเรานะครับผม Attack +2 Defense +2ค่าใช้ skill ปกตินะครับผมและค่าโจมตีปกติที่ไม่ใช่ท่าโจมตีอนะครับผมที่มากกว่า 2 ให้เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็จะมีผลดีกับน้อง Kyler Archer of Deliver Band นะครับผมเพราะเขามี skill ในเรื่องของการทำลาย seal กันเลยทีเดียวนะฮะจากจุดนี้ครับก็จะเป็นตัวเน้นที่ไม่ค่อยตี แต่ว่าถ้าได้ใช้ skill แล้วจะได้ใช้ยาวๆเลยนะครับผมถึงแม้การ์ดนี้มี ability บอกว่าการ์ดใบนี้โจมตีข้ามไปยัง defense line ได้นะครับผมแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับการ์ดใบนี้บวก attack ตามจำนวน name bolt นะครับผมในสนามและชายเรานะก็ตามสภาพครับผม skill ถัดมาครับผมบอกว่าทำลาย seal นะครับผม1ใบที่ถูกโจมตี หรือได้รับผล skill โดย Archer นะครับผมธาตุลมใน sub turn นี้นะครับยืน attack line จ่าย 3 MP แต่อย่างที่ผมบอกครับเจ้าชุด The Blind นะครับมันก็จะทำให้ค่าใช้ skill ปกติที่มากกว่า2เนาะให้เท่ากับ2นะครับผมจากตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าตรงตามคอนเซ็ปต์ก็จะใช้ 2 skill ยิงซ้ำตามไปชนะแน่นอนนะครับผมบอกได้เลย หลังจากนั้นครับใบถัดมาคือ ไม่ใช่ใบถัดมา เรียกว่าความสามารถ progress ในกรอบสีเหลืองแล้วกันนะครับผมการ progress จะต้องใช้Kyler Deliver Band นะครับผม Archer นะฮะมาเป็นเงื่อนไขในการ progress สิ่งที่ได้กลับมาก็คือการ์ดใบนี้ Attack บวก2และได้รับ skill ability ของ seal ที่ถูก progress นั่นเอง seal ที่ใช้ในการ progress นะครับผมก็จะเป็น Kyler นะครับผม Deliver Band Archer นะฮะก็จะเป็นใบนี้นั่นเอง ซึ่งใบนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเอามาใช้ในเรื่องของการ progress แล้วก็ยังมี ability ที่ดูดีด้วยนะครับผมบอกว่าเมื่อ Mystic Card Name Bolt เข้ามาในสนามนะครับผมการ์ดใบนี้ Attack บวก2เป็นระยะเวลา 2 turn กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่จากจุดที่นี้นะครับอันนี้เป็น seal ใบเก่า ability มันก็จะเขียนโดยรวมๆกันเนาะ ability ถัดมาครับบอกว่าตราบเท่าที่มีธาตุลมหรือ Name Deliver Band ใบอื่นในสนามนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนาม ของเราสามารถแสดงนะครับผม Mystic Name Bolt 1ใบจากกอง Mystic Card เราแล้วนำขึ้นมือจากนั้นเราจั่วการ์ดตามอีก1ใบ อันเนี้ยลงมาปุ๊บแล้วอยู่ๆก็ได้ถึง2ใบคือมันเติมมือเร็วมากนะครับผมแล้วก็มี skill ครับบอกว่า Sacrifice Mystic นะครับผม Name Bolt 1ใบในสนามทำลาย Mystic 1ใบในสนามได้ด้วยจ่าย 2 MP Interfere ครับผมคือจุดเนี้ยโคตรดูดีนะครับผมบอกได้เลยว่าแจ่มมากนะครับผมหลังจากนั้นครับก็จะเป็นน้อง Kyler ที่น่าจะเป็นตัวเล็กสุดแล้วนะครับผมก็คือ Kyler the Young Archer นะฮะ ขออนุญาตขยับนะครับผม คือน้องลงมาเนี่ยครับเอาจริงก็คือน้องเป็นตัวเอาไว้เก็บรองรวมร่างนั้นดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า ability เขาบอกว่าตราบเท่าที่มีการ์ดใบนี้เป็น seal รองรวมร่างนะครับ ให้กับ Named Archer นะที่รวมร่างเนี่ย attack จะบวกขึ้น 1 และป้องกันการ ถูกทำลายจากการสวนกลับได้ด้วยนะครับผมก็ตามสภาพครับ condition ครับผมใน deck ของเรานะฮะก็คือ Named Archer เนาะถ้าลมใบอื่นในสนามอ๋อ Condition คือมีไม่มีมี <laughs> ตกเหมือนตกคำนะครับผมแต่ว่าก็คือ condition นะครับ Name Archer ธาตุลมใบอื่นในสนามability ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะฮะการ์ดใบนี้ป้องกันการโจมตี1 turn นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง 3 ครั้งต่อเกม จากจุดนี้ผมก็เลยเลือกใส่ไปแค่ 3 ใบเท่านั้นนะฮะแต่ในกรณีของการตั้งโต๊ะตั้งต้นครับ Archer ค่อนข้างจะตัวเล็กถ้าไม่ได้ตี เพราะฉะนั้นเอาเจ้า Kyler the Young Archer เนี่ยครับก็จะเป็นตัวค้ำบอร์ดในช่วงต้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี skill ครับบอกว่า seal 1ใบ speed -1นะครับผมไปเรียกเวลา1 turn และหรือกลายเป็น inactive seal นะครับผมจ่ายเพียง 1 MP เท่านั้น จากจุดนี้มันจ่าย 1 MP ทำให้เขาได้รับผล skill นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว Archer ชุดExodus 3เนี่ยมันก็จะใช้ skill ระเบิดทำลายได้เลยนะครับเพราะว่าได้รับผลของ skill หรือการโจมตีเนาะตามนั้นเลยครับผม skill อันที่ 2 ครับบอกว่า seal ที่ไม่รวมร่าง 1 ใบฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเปลี่ยนลายจ่าย MP 2 หน่วยครับ จากจุดนี้ก็คือแบบว่าใครตัวใหญ่เกินไปสู้ไม่ไหวแล้วก็จ่าย 2 MP ผลักไปนะครับผมก็ในจุดนี้ดูดีมากนะครับผมบอกได้เลยว่า Archer เนี่ยต่อให้ตัวใหม่ยังไม่มาผมยังมองว่าของเดิมก็ยังเก่งอยู่นะครับผมตามนั้นเลยแต่ว่าพอตัวใหม่มาเนี่ยก็ทำให้เกมดำเนินได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นไปอีกนะครับผมหลังจากนั้นใบถัดไปครับผมที่บอกได้เลยว่าเป็นตัวตีแก้ยากนะครับผมนั่นก็คือดาน่านะครับผมThe Valkyrie Archer นะฮะ อันนี้ใส่มา 3 ใบนะครับผมเป็น Knight ธาตุลมเลเวล2เหมือนกันนะครับผมไม่มีธาตุลมล่างแต่ ability ดูดีมากครับ บอกว่าเวกทัสถ้ามี Knight ธาตุลม 3 ใบขึ้นไปในสนามหรือในชายเรา จากจุดนี้เล่น Archer Knight tank deck นะครับผมตามนั้นฮะ ability ถัดมาครับว่ามี Name Archer ธาตุลมฝ่ายเราใบอื่นในสนามการ์ดใบนี้ Attack บวก2และโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับสูญเสียโดย Mystic ไม่ได้ครับจากจุดนี้ในเรื่องของการทำให้สูญเสียเนี่ย จะต้องใช้ seal อย่างเดียวเลยนะครับผมจากจุดนี้ผมมองว่าดูดีมากนะครับผม skill ครับผมบอกว่าร่ายฟรี Name Archer นะครับผมธาตุลมเลเวล3 1ใบในกองหรือในมือเรานะครับจ่าย2 MP 1 ครั้งต่อเกมจากจุดนี้เนี่ยถ้าในเรื่องของการทำเกมก็จะลาก Kyler the Blind นะครับผมเพื่อจะเอามาสเปรย์เพื่อนต่อนะครับผมก็ดูดีกันเลยทีเดียวครับผมและหลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้า Archer Maiden นะครับผมจากจุดนี้ก็จะอยู่ในชุดของ Triumphant นะครับผม จากจุดนี้เป็นตัวซับเกมได้ดีมากนะครับผมเพราะว่า ability เข้ามาเนี่ยสามารถแสดงลม1ใบในมือจากนั้นแสดง Name Archer 1ใบใน 1 ใบในกองเราขึ้นมือครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อซับก็คือเป็นตัว search นั่นเองนะครับผมแต่มันมี ability ถัดมาครับบอกว่ามี Name Archer นะครับผม4ใบขึ้นไปในสนามและหรือในชายเรา เมื่อ Name Archer ฝ่ายเรานะครับผมใบอื่นใช้ skill สำเร็จ เราได้จั่วการ์ด Mystic 1ใบเติม seal ไม่พอเติม Mystic เป็นด้วยนะครับผมคือเก่งโคตรนะครับผมตามนั้นเลย skill ครับบอกว่า นำ Mystic Name Bolt นะครับผม1ใบในชายเราเข้ากอง จากนั้นสามารถร่ายฟรี Name Archer นะครับผมธาตุลมที่มี MP ค่าร่าย1นะครับผม1ใบในกองเราจ่ายได้แบบ1 MP แบบ interfere ด้วยนะครับตัวป้องตีนะครับผมก็คือแบบว่าน้อง Kyler Young Archer นะครับผมก็โดดเข้ามาได้ ความสามารถนี้ทำงาน 2 ครั้งต่อเกมนะครับผมก็ดูดีมากนะฮะหลังจากนั้นครับก็จะเป็นตัว buff พลังให้แบบว่า Archer ทั้งสนามได้เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าวาคิเรดาน่านะครับผมก็จะเป็นดาน่าอีกร่างหนึ่งเนาะ นะครับซึ่งอันนี้มันจะอยู่ในชุด12 Valkyrie เนาะ Reborn นะครับผม ความสามารถครับก็คือตัวเขาเนี่ยเป็น Shade of Archer นะฮะแล้วก็มี ability ที่บอกว่าเมื่อ Name Archer ขึ้นมือเรานะครับผมโดย seal สามารถ แสดงการ์ดใบนี้จากกองขึ้นมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน 1 ครั้งต่อ turn นะครับผมคือจากจุดนี้มันก็เลยทำให้ seal ครับเกลอมือมากๆนะครับซึ่งตัวใหม่อ่ะมาปิดจุดอ่อนในเรื่องของการใช้ seal กับกองนะครับผมแล้วก็ทำลาย Mystic ฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็ดูดีเลย ability ถัดมาครับบอกว่า Name Archer หรือ Name Valkyrie ฝ่ายเรา Attack บวก2นะครับผมก็มี 4 ใบนะครับผมบวกให้ทั้งสนามได้สูงสุดคือ 8 จุดกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็มี skill ครับบอกว่า Name Archer 1 ใบ ไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ 1 turn จ่าย 1 MP แบบ Interfere 1 ครั้งต่อเกมนะครับผมมี 4 ใบก็ทำได้ 4 ครั้งนะครับผมก็สุดยอดแล้วนะครับผมนะอยู่ๆก็จ่าย 1 กันสวนในกรณีที่เราแพ้พลังนะครับผมก็หยุดได้นะครับผมประมาณนั้นเลย หลังจากนั้นครับผมตัวที่ แอบติดมานะครับผมก็จะเป็นเจ้าเคนนี่นะครับผมปึ๊บ คือต้องบอกเลยครับว่าเคนนี่เนี่ยมันเป็น seal ที่ผมเอามาตั้งโต๊ะเพื่อเอามาปูบอร์ดนะครับผมแต่ว่ามันก็จะติดเงื่อนไขนิดนึงอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ability ครับบอกว่าตราบเท่าที่มี Mystic ที่เป็น Infinity Turn นะครับผมในชายฝ่ายตรงข้าม การ์ดใบนี้โจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับผม Condition นะครับผม Name Archer ธาตุลมใบอื่นในสนามที่มีเลเวลตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะครับผมก็ตามสภาพครับผมคือ ขอแค่แบบเลเวลตั้งแต่ 2 ขึ้นไปก็มันติดอยู่แล้วนะครับผมบอกได้เลยนะ ability ครับบอกว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถร่าย Mystic MP ค่าได้1นะครับผมและไม่สามารถสั่งการ์ดที่มี MP ค่าใช้ skill 1ในสนาม และในมือใช้ skill ได้โอ้บอกเลยว่าโหดมากนะครับผมจากจุดนี้นะมันจะคล้ายๆ Archer น้ำเลยนะแต่ว่า Archer น้ำนี่ห้าม0นะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยเจ้าเคนนี่มาห้าม1นะครับผมตามนั้นเลยมี skill ครับบอกว่าแสดง seal ใบบนสุดนะครับผม1ใบจากกองการ์ดเราถ้าเป็น Name Archer ธาตุลมธาตุลมถูกแล้วนะครับผมนำเข้ามาในสนาม ถ้าไม่ใช่ครับผมนำขึ้นมือ จากนั้น seal ที่ถูกนำเข้ามา มีเลเวล2นะครับตั้งแต่ 2 ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้จั่ว Mystic Card อีกแล้ว1นะครับผมก็ 1 ใบจ่าย MP 3 หน่วย แต่อย่างที่ผมบอกครับ มันมี Kyler เนาะคอยบอกว่าในชุด Exodus 3 ค่าใช้ skill MP มากกว่า 2 ให้เท่ากับ 2 นะครับผมก็จะใช้เคนนี่แค่ 2 MP เท่านั้นนะครับผมดูดีนะครับผมโอเค แล้วก็จะเป็น DY Knight ครับผมที่มาอยู่ใน deck นี้ใบเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือ Angel Archer of Holy นะครับผม Crossbow นะ เป็น seal ที่มีค่าร่ายหนักเลยค่าร่าย4นะครับผม MP ค่าร่าย4ค่าโจมตี2เลเวล3นะครับผมจากจุดนี้ผมเอามาใช้ในเรื่องของ ability ซะมากกว่าไม่ค่อยได้เอาไปตีนะครับผม ability บอกว่า เมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะครับผมสามารถนำ X Crossbow นะครับผมจากจุดนี้คือ Mystic นะของเรา1ใบนะครับผมจากโซนใดก็ได้เข้ามาในสนามเลยนะครับผม ability ถัดมาครับผมว่าการ์ดใบนี้ attack บวก2ตามจำนวน Archer ธาตุลมใบอื่นที่ชื่อไม่ซ้ำกันในสนาม จากจุดนี้คือเขาเป็น DY Knight ที่ตัวใหญ่มากนะครับผม ability ถัดมาครับ Name Archer ธาตุลมใบอื่นในสนามเรา attack บวก1 defense บวก2นะครับผมซึ่งจากจุดนี้การ progress คือการ remove ใช่ไหมครับเขาก็จะใช้ X Crossbow นี่แหละเป็นวัตถุดิบนะครับผมแต่ว่าเมื่อเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดึง X Crossbow ที่ใช้ในการ progress เนี่ยกลับเข้ามาในสนามได้นั่นเองนะครับผม skill ที่ได้รับหลังจาก progress ครับ seal 1ใบที่กำลังโจมตีจาก defense line หรือโจมตีข้ามไปยัง defense line attack บวก2และยกเลิก Mystic Card ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมของการ์ดใบนี้1 turn จ่ายไปได้แบบ interfere 2 MP เท่านั้นคืองดงามตามท้องเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่า deck Archer โคตรเก่ง <laughs> คือจากเดิมผมก็เล่นอยู่นะ ก็เก่งเก่งมากๆเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น Mystic ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการ progress นะครับผมก็จะเป็น X Cross Bow นะครับผม แสงลง นะครับผม ก็ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากติด X Cross Bow seal ที่ติด คือ Name Archer นะครับผม seal นั้น Attack บวก1และสามารถโจมตีไปยัง Defense Line ได้ ก็คือเป็นใบที่แบบเอาไว้บินข้ามไลน์ได้นั่นเองนะครับผม ability ถัดมานะครับผมเมื่อ seal ที่ติดการ์ดใบนี้โจมตีข้ามยัง Defense Line ได้ seal ที่ถูกโจมตีสูญเสีย skill และหรือ ability จนจบ sub turn นะครับผมability ถัดมาอีกอันหนึ่งนะครับผมเมื่อ seal ใน Defense Line ต่อสู้นะครับผมการ์ดใบนี้ได้รับ1 Fixed Charge Counter นะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้นะครับผมตกเป็นเป้าของ skill หรือ ability ของการ์ดฝ่ายตรงข้ามสามารถให้การ์ดใบนี้เนี่ยสูญเสีย3 Fixed Charge Counter นะครับผมที่การ์ดบนการ์ดใบนี้นะจากนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยจะยกเลิก skill ของ ability ของการ์ดที่ใบนั้นเลยที่ชี้เป้ามาที่มันนะครับผมจนจบ sub turn เลยนะฮะตามสภาพครับผมมี skill ให้ด้วยอะ seal หนึ่งใบนะครับผม สามารถโจมตีจาก Defense Line ได้ และโจมตีไปยังข้ามไปยัง Defense Line ได้ จนจบ sub turn จ่าย Fixed Charge 3หน่วยนะครับผมแล้วก็ 2 MP ก็ดูดีครับผมใบถัดมาก็จะเป็นใบใหม่เลยนะครับผม X Cross Bow The Relic นะครับผมจากจุดนี้เป็น PA 3 turn เท่านั้นนะฮะ Ability ที่ได้รับนั่นก็คือ Name Archer ธาตุลมของเรา Attack บวก3และโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะฮะ Ability ตอนเข้ามานะครับผมเขาจะให้เลือกหนึ่งอย่างครับสูญเสียไม่ได้ด้วยครับผมก็คือ เลือกอันแรกทิ้งการ์ดที่กำลังใช้ skill หนึ่งใบในมือได้เลยนะครับผมถ้าเลือกอันที่2ครับ seal หนึ่งใบสูญเสีย ability 2 turn นะครับผมรอเทคพวกตั้งโต๊ะได้เลยนะมี skill ด้วยครับผมว่า seal หนึ่งใบโจมตีข้ามไปยัง defense line ได้นะครับผม1 turn นะครับผม interfere จ่าย1 MP 1 ครั้งต่อเกมครับผมแล้วก็จะเป็น Mystic เกี่ยวกับ Bolt นะฮะอีกใบหนึ่งที่น่าใช้นั่นก็คือ Angel Twin Bolt นะครับผมเป็น PS นะครับผม2 turn MP 2ไล่ได้แบบ interfere นะครับผมจากจุดนี้อยู่ในชุด Evolution ด้วยนะฮะ Practice Seal นะครับผมไม่สามารถโจมตีและใช้ skill ได้นะครับผม ability ถัดมาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ติดบน seal ฝ่ายตรงข้ามสำเร็จเราจั่ว Mystic Card 1ใบนะครับแล้วก็ ability ต่อมาทำงานครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายหรือ remove จากสนามทิ้งการ์ด Mystic ฝ่ายตรงข้าม1ใบแบบสุ่ม ถ้าไม่มีการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามนำ Mystic ฝ่ายตรงข้าม1ใบในกอง ลงชายแบบสุ่มแทนอ๋อก็ดูดีเลยนะครับผมอ่ะก็ตามสภาพครับของ Archer เอาจริงๆคือที่อ่านไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าความสามารถมันเยอะมาก แต่ถ้าใครเล่นแบบช่ำๆนะบอกได้เลยว่า Archer ลมเถื่อนมากเถื่อนมากจริงๆนะครับผมตอนที่มันมาเติมแค่แบบว่า ชุดก่อนหน้าเนี้ยที่มีว่าแค่ Kyler Awakening มาผมก็ว่ามันเก่งแล้วนะ เจอใบนี้เข้ามาเติมเข้าไปอีกคือเกมเร็วขึ้นไปอีกนะครับผมบอกได้เลยว่าเถื่อนเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงฝาก deck Archer ลมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถูกใจไม่ถูกใจยังไง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเดี๋ยวไว้ติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ